เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม ที่ศูนย์ประชุมวายุภักษ์ ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ มีการจัดงาน The Best International Business and Personnel of World-Class Awards สองพันยี่สิบสอง และงานการแข่งขันมืออาชีพ ด้านสุขภาพ และความงามระดับนานาชาติยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี Health and Beauty World Championship สองพันยี่สิบสอง จัดโดย ดร.ณัฐพล อัคกาญจนา นายกสมาคมพัฒนาศิลปาชีพ คุณปิยวรรณ บุญศรีจอง เลขาธิการ K-Beauty Professional ประจำประเทศไทย และมิสเตอร์จุงแจมูล ประธานภูมิภาคเอเชีย สมาพันธ์ความงามประเทศเกาหลีใต้ และประเทศพันธมิตรทั่วโลก อาทิ ประเทศไทย เกาหลีใต้ สหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย เวียดนาม กัมพูชา มาเลเซีย ฝรั่งเศส และรัสเซีย สำหรับงานดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการด้านความสวยความงามในประเทศไทยและต่างประเทศ ให้เกิดการพัฒนาฝีมือ สร้างความเป็นมืออาชีพ ที่ได้รับการยอมรับในประเทศและในภูมิภาค สำหรับงาน World Class Award ปีนี้ เข้าปีที่ ห้า มีผู้เข้าร่วมจัดงานหลักจากสมาพันธ์ความงามประเทศเกาหลีใต้ คูชไนน์ College แคนาดา Concordia University ยู เอส เอ
โอเคนะครับของเราก็คือเราจะจัดงานในส่วนของเอ่อ World Class Award นะครับก็เป็นการมอบรางวัลให้กับผู้ที่มีมีคุณสมบัติในการเข้ารับรางวัลนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ผ่านไปด้วยดีคนให้การตอบรับค่อนข้างดีนะครับ มาทั้งจากต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลี เวียดนาม กัมพูเชีย พม่านะครับ แล้วก็ลาวฟิลิปปินส์นะครับ
ฟิลิปปินส์ค่ะลาวค่ะ
ก็ ให้การตอบรับงานเราค่อนข้างดีครับ
ค่ะ อาจจะถือว่าเป็นงานแรกนะคะ เพราะช่วงนี้เราเปิดประเทศแล้วเนาะนะคะ มันก็เลยทำให้งานวันนี้ค่ะ ล้นหลามจริงๆค่ะ เกินคาดหมายนะคะ แต่ประเทศมาก็มาหลัก
มากันหลากหลายประเทศนะครับ
หลักร้อยหลากหลายประเทศเหมือนกันค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่างานประสบความสำเร็จและผ่านไปด้วยดีค่ะ
ปีนี้ปีนี้ของเรานะครับจะเป็นปีที่ ห้า แล้วนะครับ ในส่วนของ World Class Award นะครับที่จัดที่เมืองไทยนะที่จัดที่ประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
เอ่อเราก็เป็นตัวแทนของสมาคมพัฒนาศิลปาชีพนะครับ แล้วก็สมาพันธ์ความงามประเทศเกาหลีใต้นะครับ เราก็ค่อนข้างที่จะภูมิใจที่มีกระแสตอบรับเป็นอย่างดีต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ทำให้ขยายไปในส่วนของต่างประเทศ ต่างประเทศให้ความสนใจในงาน เราค่อนข้างเพิ่มขึ้นในทุกๆ ปีนะครับ อย่างปีนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีต่างประเทศมาร่วมงานมาส่งโปรไฟล์มารับรางวัลค่อนข้างเยอะมากนะครับ ก็รู้สึกภูมิใจนะครับ แล้วก็เราจะตั้งใจทำแบบนี้ต่อไปนะครับ
ค่ะ
ครับอ่า
ใช่ค่ะ เพราะว่านะคะเอ่อจุดประสงค์ของการจัดงานนะคะ เราต้องการที่จะเชิดชูเกียรตินะคะ ให้กำลังใจนะคะสำหรับบุคคลนะคะที่เอ่อมีโปรไฟล์หรือประกอบคุณงามความดีดีเด่นนะคะ รวมถึงนะคะผลิตภัณฑ์นะคะ นักธุรกิจค่ะ แม้กระทั่งผู้บริหารรุ่นใหม่นะคะต้องขอขอบคุณมากนะคะ ที่ปีนี้ก็เข้ามาร่วมทั้งหลาย ๆ ประเทศนะคะ ท่านก็จะถือว่าเอ่อนำไปนะคะพัฒนา ต่อยอดในการดูแลเรื่องของเอ่อธุรกิจของท่านผลิตภัณฑ์ของท่านให้ดียิ่งขึ้นไปในอนาคตอีกนะคะ
ครับนอกจากนั้นก็ยังยังจะเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติด้วยครับเพราะว่างานเราเป็นเป็นงานที่จัดในระดับนานาชาตินะครับ อยากจะเชิญชวนอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับส่งโปรไฟล์เข้ามาในปีต่อๆไปนะครับเราเชื่อว่าปีต่อๆไปเราจะยิ่งได้รับการยอมรับจากนานาประเทศมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเชิญชวนคนไทยนะครับให้เราก้าวขึ้นไปยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับนานาชาตินะครับในส่วนของทุกทุกสายอาชีพนะครับสามารถส่งช่องทางมาได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ของสมาคมพัฒนาศิลปาชีพครับ
ค่ะ
이천십구 년서부터 태국과 같이 이 대회를 진행했습니다. 에스엔에스와 태국 페이스북을 통해서 홍보하고 있습니다. 태국에서 트로피를 요청하시면 흔쾌히 저희 K-뷰티 전문가 연합회에서 보내드리겠습니다.
มีการเริ่มจัดการรับรางวัลนี้นะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ร่วมกับประเทศไทยค่ะ ในเรื่องของโปรไฟล์นะคะที่จะที่ผู้รับรางวัลเมื่อกี้ค่ะ สามารถส่งมาที่ K-Beauty ได้เลย ซึ่งเรามี K-Beauty ที่เป็นสาขาประจำประเทศไทยอยู่แล้วค่ะ สามารถติดตามได้ทางสื่อโซเชียลนะคะของเพจของ K-Beauty ประจำประเทศไทยได้เลยค่ะ
어, 오늘 아침부터 많은 어,
เออมันต้อง คุณจองเอ้ยคุณทรง
미용인들이 오셔가지고 어, 즐거운 시상식을 어, 진행을 했습니다. 그리고 오후에도 많은 학생들, 미용 이제 새내기들이 나와서 어, 대회를 치를 텐데 좋은 성과를 거두셨으면 좋겠고요. 모두들 어, K-뷰티 타일랜드를 많이 사랑해줬으면 좋겠습니다.
ในช่วงเช้านะคะ เราได้มีการประกาศรางวัล แล้วก็แจกรางวัลสำหรับผู้ที่มาร่วมงานนะคะ ที่เป็นประธานแล้วก็เป็น ผู้รับรางวัลในวันนี้ ส่วนในช่วงบ่ายจะเป็นการจัดการแข่งขัน ซึ่งในการแข่งขันเนี่ยเขาก็คาดหวังให้ทุกๆคนเนี่ยได้รับคะแนนที่ดี แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ทำกันให้เต็มที่ค่ะ